การการพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับผม
อืม ขณะนี้เวลา
อีกสองร้อยเมตร กลับรถ
สิบสี่นาฬิกาครึ่ง โดยประมาณ เราก็เข้ามาถึง วัดพุทธโมกขพลารามเป็นที่เรียบร้อยตามกำหนดการเราจะเข้าวัด ในวันที่ หก มิถุนายน ซึ่ง กว่าจะมาถึงตรงนี้นะ บางรูปบางองค์ก็ โอ้เหนื่อยล้าเป็นไข้ก็มี แต่ว่า ผู้ที่ผ่านมาได้ ก็คือถือว่า นี่คือองค์เอก องค์เอกทั้งหมดเลย เอกะก็คือหนึ่งละที่หนึ่งละ ก็ถือว่ากิจกรรม
เลี้ยวซ้าย
ในการเดินธุดงค์ บูชา ธรรมบูชา พระคุณหลวงพ่อ บูชาคุณ พระศาสนา ก็ถือว่ามาถึง จุดเส้นชัย ทุกคน happy ไหมครับ โอเค <laughs> ไม่ happy แต่โอเค <laughs> ป่ะเราจะเวียนเทียนกันสักหน่อย ตามปกติแล้วหลวงพ่อจะทำเจดีย์ตรงนี้ <coughs> เราเวียนเทียนตรงนี้สามรอบ เดี๋ยวจะเอารอบเดียว เอาสามรอบนะ อืม
คนนี้ประเด็น
ปลดยามได้ปลดยามได้ปลดปลดอะไรเนี่ย อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโต อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวาก ทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันนายิโกปัจจตังเวทิตามโพวินโยไหติสุปฏิปัน
อีกหนึ่งร้อยเมตร
โอชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวก ปฏิปัน อัฏฐาปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ในโยปา นโย ทักขิเนโย
อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสติอิติปิโสภควาอะระหัง
สัมมาสัมพุทโธวิชา
จรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัต
สาธิธรรมนุสานัง
พุทโธภควาติสวาคาโตภควตาธัมโมสันทิติโก
ทิโกเอหิปัสสิโก โอปะ นิโก
ปัญจตังเวทิตามโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโต
สาวกสังโฆอุชุ
ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโต
สาวกสังโฆสามี
จิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ตังจตาริปุริสายุคานิอาตา
เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย
อัญช
กรณิโยอนุตตรังปุญญา โลกัสสติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมา
สัม วิชา
จรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรม
ปฏิสัทธาเทวมนุสานัง
พุทโธภควาติสวาคาโตภควตาธัมโมสันเทติโก
อาสานุโตเอหิปัสสิโก
โอปันนายิโกปัจจตังเวทิตัมโพวินโยหิติสุปฏิปันโน
สาวกสังโฆอุชุปฏิปันโน สาวกสังโฆยายะปฏิ
ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
ทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสโภคลาเอสะภะคะวะโต
สังโฆอาหุนายโย
ปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญัก
โลกัสสาติ
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโน
สุขโตโลกวิทู
อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ
ภะคะวะติสวะ โตภะคะวะตาธัมโมสันทิ
ติโกอากาลิโกเอหิปันสิโกโอปันนายิโกปัจจตังเวทิตามโพ
หินวะโนปิสุปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆญายปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง
ยะติทังจัตตาริ
ปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อาหุนายโยปะหุนายโย
ทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรัง โลกัสสติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมา
สัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโน
สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์
สานังพุทโธภะคะวะติ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัต
สิโกโอปะนะยิโกปัจจตัง
เวทิตามโพวินโยหิติสุปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
โอนชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสาม
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามี
จิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทังจตา
ปุริสายุคา
ปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโย
ไนโยภะ
กินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญัก
เกตัง
โลกัสสติ อ่ะหันหน้าไปทางรูปปั้นหลวงพ่อจยันตัวโพธิยามุเลสากยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวัง
วิสโยโหหิสยาสุสยมัง
คะเรอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัมภพุท
ธานังอาคาปะโต
ปโมทติสุนาคตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสมโหโต
จะสุจิทังธรรมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวา
จากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินา
ปทาขินา
นิกตวานลพันตเท ปทาคิเน มา เราเข้าที่พักกัน ป่าปาม
ครับผมด้วย
อืม
ตามรับ แยกย้ายลาก่อน เพราะ โยมเขาสิพาไปเที่ยวครับ
อืม สิ้นสุด สมบูรณ์
ครับผมแล้วปีหน้า
โอ้ปีหน้าก็เอาอีกดิ
ปีหน้าเอาอีก
โอ้มันต้องยิ่งใหญ่มันต้องยิ่งใหญ่
ครับผม
เออ อ่าปีหน้า เพราะว่า โครงการนี้มันอาจจะ ต่อไปมันอาจจะมีญาติโยม
ครับ
มีหมู่คณะ
ครับ
มีสาธรรม มีลูกศิษย์
ครับ
อีกเยอะแยะเราเดินผ่านมาเนี่ยโอ้ ลูกศิษย์หลวงพ่อเขาติดตามอยู่นะแต่ว่าเขาไม่รู้จะทำยังไง
ครับ
เออลงมาเลย
ครับ
เออไม่มีอะไรมากมาย
ครับ
เออแค่ มากราบหลวงพ่อแค่นี้ก็บุญมหาศาล
ครับผม
อืมใครมี ใครมีตังก็ทานตัง ใครมีข้าว ก็ทะก็ให้ข้าวใครมีผ้าผ่อนให้ผ้าผ่อนใครมีน้ำให้น้ำ
ครับ
ไม่มีอะไรให้น้ำใจ
ครับ
สาธุ
โอ้